ต้องเป็นเจ้าของว่านครับ เอาเซียนแหชลี อ้าวติดแล้วพี่น้อง ติดปลาแล้วบัดที่นี่ ฮะ ติดปลาแล้วบัดนี้ ติดปลาได้ดิ ครับทดสอบเพิ่นสิซื้อแหมัน หว่านเบิ่งก่อนครับพี่น้องแตกบ่นี่ม่วนลิงคิง พื้นที่อะไรเหรอครับ พ่อ
ที่สามสี่
สี่สี่แล้วพ่นโอ้หมานหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วครับเออผู้ผู้เจ็บเงิน ครับ แหหมานพอดสลี พื้นที่สี่ครับพื้นนี้ พื้นนี้เท่าไหรครับเนี่ยพัน พันสาม เดี๋ยวก็ได้ขายอีก กำลังเรียกอยู่ เอามีอีกป่ะครับเหลือสามพื้นนี่ที
แม่นครับ
เบิดแล้วเบิดเลย
โอ้เบิดแล้วเบิดเลยเออผู้ใดมาทราบอะไรตัวนี้เบิดแล้วเบิดเลยเด้
ตั้งตัวบ้านละ ใส่บันไดเล่าในลูก
ผมเมียเต็มเลย
ของเซียนแหชลีครับ ผู้ใดอยากได้ครับ เซียนแหชลี พื้นนี้เท่าไหร่พ่อ พันห้า เอ็นเบอร์ห้าสิบโอ้ของไง สมพ่อมันเป็นแข็งๆเนาะ พันห้า เอ็นเบอร์ห้าสิบครับ ราคาพันห้า ครับเจ้าของแหครับ ต้องเป็นเจ้าของว่านครับ เอาเซียนแหชลี อ้าวติดแล้วพี่น้อง ติดปลาแล้วบัดที่นี่ ฮะ ติดปลาแล้วบัดนี้ ติดปลาได้ดิ แตกดีเป็นยัง แตกดีแท้แตกดีแตกดี
นี่นี่นี่
เอาวานมึงดูว่าวานมึงดู วานมึงดูมันต้อง เขาเข้าใจจังหวะมันบ่นี่
วานเมื่อ
วานเบิ่งวานเบิ่ง เออ
ก็บ่ออกคือเขามันตีนมัน
เอา
เก็บครับเก็บไว้เบิ่งมาดิ
นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่ง ห้า
นั่นเห็นว่ามันก็หุ้มเขาคือเราลูกมันนี่ นี่ผมว่าเมื่อกี้นี่
เรียกเอาครับเรียกเอา
ไปไปว่านเบิ้งครับไปเทสเบิ้งเลย ต้องเอาไปเทสเบิ้งเอาเอา เออเทสเบิ้งเอาครับ
ครับเทศก่อนก่อนสิซื้อ
เออ อะไรลูก โอ้แหวันถึงจังหวะแต่อันบ่ได้ดึงแห้งเลยกว่านั้นเนี่ย เพราะว่าลูกมันแตกมันแล้วจอมมันยังขอเดียวมันก็เป็นแห
อันนี้อีกเส้นครับ
ตัวตัวตัว ตัวเป็นเอ็นหาสิบเสีย แต่ว่ามันเป็นเอ็นหาสิบแต่ว่าผมว่านี่มันแตก มันคือกันกันนะ บ่ครับมันบ้าน การประชันแหสาดพวก
<laughs> ก่อนที่ซื้อกับว่านเบิ่งแล้วเนาะ พื้นหน่อย
แหหน่อยมันก็ว่านง่ายเลยบิดแห้งมันก็บิดแล้วแล้ว มาเป็นเนี่ยแห้งเนี่ยแหเห็นมาเติมแบงมันสาม
พันสาม
โอ้
โอ้ถึกใจได้เลยครับพันสาม
เอาลงมาวานอีกเอาลงมาวานอีก
พันสามพันสาม
วานนี่เบิดมือ
อันนั้นก็ซื้อดีครับเนี่ย โอ้เลย
ขาวานมาจากไหนเลยขาวานเลย
<laughs>
ว่าดังเหมือนเราแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่พ่อพื้นนั่นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ พันพันหนึ่งโอ้เฮียหน่อยเฮียหน่อย
มันมันเอ็นไงเพียงสละครับ ว่ามันฉีดน้ำมันยักรอบนึง
โอ้อันนี้พันหนึ่งร้อยครับอันนี้พันสาม เอาได้ขายสองพื้นสามพื้นแล้ว นี่ครับ มามามา
ไหนน่ะนี่ เอ็นคู่เอ็นคู่
เนี่ย พอชลี่ครับเซียนเฮียหมัน
วานเบิ่งเลยครับวานเบิ่งเลย
ทดสอบเลยครับทดสอบเลย
ก็เหลือเราเมื่อนี้ห้อง ยอดขายแห้งนี่พ่อได้กินเอ็มร้อยนี่นะ
เอาคัน ว่านถึงใจพื้นได้ก็เอาพื้นนั่นแหละเนาะ
มามามาเอาเทียนครับเทียนเอาเทียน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 เลย สนามลงห้องพ่อมือนี่
ใส่ถุงนี่ครับใส่ถุงนะใส่ถุงนะ เอา
ลองเข้าไปพ่อยอดพ่อเรื่องจังหวะนี้ โอ้เอาออกได้เพราะบางแจกตะกี้นี่นะเนี่ยการกอง
อย่ามาคุณแม่อย่ามาคุณเมียแล้วเนี่ย
วันจะรถขั้นที่ไหนเขาจะมาเขาอีก รวมรถเลย รถใส่ไว้ก่อน
ได้สูงก็จะ รู้เลยครับพอเด้อบังเด้อ โอ้ยลืมแล้วหันปลานี่เอา
เออ
จะเห็นดู พื้นนี่ละพอแล้ว
บ้านเฮียเนี่ยบ้านผมอยู่
มักเท่าไรราคาน่ะ วางแล้วเห็นพื้นนี่ มักพันหาหรือมักพันหกราคาน่ะ สุดสุดครับรุ่นนี้